Short Time Podcast. Short time, big ideas.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตอนแรกของ Short Time Podcast นะครับ ในตอนแรกนี้เราจะเริ่มด้วยเรื่องเบาๆก่อนละกัน แต่มันก็อาจจะไม่เบาสำหรับเราบางคนที่ต้องเผชิญกับความคิดนี้ในแต่ละวันนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการเปรียบเทียบนั่นเองครับ เนื้อหาในตอนแรกนี้มาจากบทความของคุณเควินโนเกียจากเว็บไซต์ Medium นะครับ เขาพูดถึงความรู้สึกเปรียบเทียบกับความสำเร็จในโลกออนไลน์นะครับ ในตอนนี้เนี่ยโลกของเรากำลังถูกความคิดที่เปรียบเทียบตลอดเวลาเล่นงานเราอยู่เสมอนะครับ เพราะด้วยสมัยนี้เนี่ยโซเชียลมีเดียมีบทบาทกับชีวิตของเราอย่างมากเลยนะครับ และเราก็มักจะนำตัวเราเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนในโซเชียลมีเดียอยู่บ่อยๆ แล้วก็มาบั่นทอนตัวเองว่าทำไมคนคนนั้นถึงทำได้ขนาดนี้ ทำไมเรายังอยู่ตรงนี้และยังไม่ก้าวไปไหนเลยที่เป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยสามารถทำให้เราหลอกตัวเองได้ว่าทุกคนมีเบื้องหลังหรือภูมิหลังทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ และเมื่อเราเห็นความสำเร็จของผู้คนผ่านหน้าจอมือถือเนี่ยเราก็อาจจะเริ่มเปรียบเทียบขึ้นมา และที่อันตรายก็คือเราจะเห็นคุณค่ากับปัจจุบันและสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวคุณ ผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณ คุณค่าจะลดลงครับ เพราะเราไปให้ความสำคัญกับการไล่ตามชีวิตของผู้คนในโลกออนไลน์แทน แต่จริงๆแล้วนั้นโดยทั่วไปคนมักจะส่งต่อความเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ค่อนข้างที่จะดีที่สุดออกมาในโลกออนไลน์อยู่เสมอนะครับ และเราก็มักจะมองข้ามไปว่าเบื้องหลังรูปภาพเหล่านั้นที่คนอัพขึ้นไปบนโลกออนไลน์เนี่ยมันก็มีเรื่องราวที่เราอาจจะยังไม่รู้ เขาอาจจะเคยลำบากมาก่อน หรืออาจจะต้องดิ้นรนกว่าจะได้ความสำเร็จแบบในภาพนั้นมาก็ได้ แล้วเราจะเริ่มแก้ปัญหานี้จากตรงไหนดีคุณเควินโนเกียผู้เขียนเนี่ยบอกว่าขั้นแรกคือเราต้องรักตัวเองครับ และต้องเข้าใจตัวเองว่าชีวิตเราต้องการอะไรกันแน่ เป้าหมายในชีวิตเราคืออะไร ในตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกอย่างไร การรู้จักตัวเองนั้นจะช่วยให้เรากรองความคิดคำพูด หรือรูปภาพต่างๆที่เราเห็นจากไหน ไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์หรือว่าที่ไหนก็ตามแต่ว่าสิ่งไหนเนี่ยเราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตของเราได้หรือสิ่งไหนควรจะปล่อยให้มันผ่านไป การรับฟังคำแนะนำหรือนำวิธีคิดจากคนอื่นมาปรับใช้ให้สอดคล้องกับความต้องการของชีวิตของเรานะครับ จะช่วยให้เราคงความเป็นตัวเองไว้ และไม่ตามคนอื่นอย่างไม่ลืมหูลืมตาครับ ผู้เขียนยังบอกอีกว่าการพัฒนาตัวเองนั้นต้องเริ่มจากภายในครับ และเมื่อเรารักตัวเองและเข้าใจตัวเองมากขึ้น การทำงานหนักๆและการตัดสินใจอะไรยากๆก็จะง่ายขึ้นแน่นอนครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังในตอนแรกของ Short Time Podcast นะครับ สวัสดีครับ